คนจะได้ยินตำแหน่ง Graphic Designer หรือไม่ก็ Packaging Designer แต่ว่าเราอะเป็น Brand Designer เราจะต้องดูภาพรวมของแบรนด์เราต้องรู้ว่าแบรนด์ของเรามี
ครับ
character แบรนด์ยังไง
ตัวดีไซน์ของ Product อะไรเงี้ยมันมี Impact ยังไงบ้างทำไมเราถึงต้องลงแรงกับมันหนักขนาด
สมมุติว่าเราโสดเนาะเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะนิสัยยังไง แต่สิ่งที่เราเห็นคือหน้าตาผมเผ้าการแต่งกายของเขา
ความประทับใจแรก
ใช่
เออ
first impression
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Career Unlock รายการที่จะพามาทำความรู้จักกับอาชีพนะครับ
Career Unlock
แล้วก็ Unlock ทุกข้อสงสัยที่เกี่ยวกับอาชีพนั้นๆ ในแง่มุมต่างๆ ผม เอ เจ ครับ
ป๊อปแป๊บนะคะ
ครับผม พี่แป๊บครับปกติเนี่ยเวลาที่พี่แป๊บเนี่ยเข้าไปตามร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่า
เวลาที่พี่แป๊บเห็นสินค้าอย่างเช่นขนม เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย อันเนี้ยมันดึงดูดอ่ะ มันต้องลองซื้อสักครั้งอะไรอย่างนี้
อืม มันเรียกฉัน พี่อะก็อยากจะแบบเข้าไปคุยกับคนที่เขาทำเบื้องหลังเรื่องของงานดีไซน์ พวกแพคเกจจิ้งอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ
ครับ
พี่อยากรู้ว่าแบบ เฮ้ยเขาทำยังไง มีวิธีการคิดยังไงทำให้คนซื้อเนาะรู้สึกสนใจ อยากรู้อยากกินอยากลองอะไร
วันนี้พี่แป๊บมาถูกที่แล้วนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมนะครับพามาถึงที่นี่แล้วครับผม PepsiCo นั่นเอง ซึ่งเป็นบริษัทอยู่เบื้องหลังนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนม
อ่า
เครื่องดื่มนะครับเป๊ปซี่เล
เล หลายๆ product มากเลย
วันนี้เนี่ยทาง PepsiCo เนี่ยเขาก็มีแขกรับเชิญพิเศษเป็น brand designer นี่ซึ่งเขาเนี่ยก็รอเราอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ก็ไปพบกับเขากันเลยครับ
ไปกันเลย แล้วตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆ มีแขกรับเชิญถึงสองคนนะคะ ก็ก่อนอื่นอยากให้พี่ๆช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรแล้วก็ทำงานตำแหน่งอะไรอยู่ที่ PepsiCo ค่ะ
ชื่อเล่นเอค่ะ ชื่อจริงทันกมลอุทัยธรรมนะคะ ปัจจุบันทำในตำแหน่ง brand designer ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสทำงานทางฝั่ง food นะคะ หรือว่าพวก snack อะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้มีโอกาสจัมมาทำงานทางฝั่ง beverage ค่ะ
ค่ะ ชื่อปูนนะคะ ชื่อเล่นปูน ชื่อจริงคือปีมาศฤทธิรักษ์นะคะ อยู่ในตำแหน่ง brand design เช่นเดียวกัน พี่เข้ามาทำเป็น beverage ก่อน และสลับกับน้องเอไปทำ food ใช่
โอเคทำสลับกัน เข้าคำถามเกี่ยวกับเรื่องงานกันดีกว่าค่ะว่า
ครับ
brand designer ค่ะคืออะไรที่เนี่ยค่ะแล้วก็ทำอะไรบ้าง scope งานเป็นยังไงอะค่ะ
อืม
ที่จริงอ่ะคนจะได้ยินตำแหน่งว่า Graphic Designer เนาะ
อืม
หรือไม่ก็ Packaging Designer แต่ว่าเราอ่ะเป็น Brand Designer ถ้าเป็น Graphic Designer คือเราสามารถดีไซน์วาดรูปหรือทำอะไรก็ได้ให้มัน
อืม
create งานออกมาให้สวยๆได้อะเนาะแต่การ
ค่ะ
up มาเป็น Brand Designer อะเราจะต้องดูภาพรวมของแบรนด์เราต้องรู้ว่าแบรนด์ของเรามี
ครับ
character แบรนด์ยังไง แล้ว
อืม
อืม
ก็ เอ่อเอาไปใช้ตรงนั้นได้แบบไหน มีข้อจำกัดอะไรบ้าง เราไม่ควรทำอะไรบ้างหรือเราเอาเอาชิ้นงานหนึ่งชิ้นเนี่ย
อืม
explore ไปเป็นอะไรได้บ้าง อย่างเงี้ยค่ะเช่นเอ่อหลังจากเอออกแบบงานดีไซน์แล้วอะนะคะ
อืม
บน packaging อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็มีการเหมือนขยาย
อืม
ว่ากราฟิกของเราสามารถนำไปใช้บนบนสื่ออะไรได้บ้าง หรือแม้กระทั่ง merchandise ก็คือเป็นพวก souvenir ค่ะของฝากหรือของ
ใช่ใช่
กระเป๋า ปกติแล้วเราเป็น graphic designer เราจะนั่งอยู่แล้วแล้ว
แค่หน้าจอเนาะเออ
แค่หน้าจอแบบนี้ แต่ถ้า brand designer เราต้องถอยออกมาอีกอะค่ะ
อืม
โดยดูภาพรวมว่า
รวม
มันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้
อืมก็คือเราไม่ได้ดูแลแค่เหมือนกับออกแบบ
อืม
product ที่เป็นกระป๋องหรือว่า
สวยแล้วจบ
อืม
ขนมอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราอาจจะต้อง
ได้ใช่
ไม่ใช่
คิดถึงว่าเฮ้ย material เหล่านี้จะไปใช้ตรงอื่นยังไงบ้างอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
เวลาจะทำอะไรออกมาก็จะต้องคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราไปใช้บนบิลบอร์ดตรงนั้นได้ไหมนะ
อ่า
หรือไปอยู่ตรงนี้ได้ไหมนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างปีที่ผ่านผ่านมาที่ทำ Red Truffle
ครับ
อ่าใช่
ที่ ออกมาไม่ใช่แค่ตัวแพ็กเกจแต่ว่าเราต้องแบบไปทำงานร่วมกับเอเจนซี่ที่ทำพวกอีเวนต์ด้วยอย่างเช่น
อืม
ใช
แบบ
่
ไป launch ที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆก็นอกจากที่ว่าเราต้องเก่งด้านกราฟิกแล้วอะเราต้องรู้จักตัวตนของแบรนด์ประมาณหนึ่งด้วย
ถูกต้อง
ด้วย
ถูก
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต้อง
โอเคครับ
ด้วย
สรุปได้ดีเลย
ครับ
อยากจะรู้พอดีเลยค่ะว่า workflow ในการทำงานนะคะต้องมีขั้นตอนเป็นยังไงต้องคุยกับใครบ้างเริ่มต้นยังไงอะคะที่จะแบบทำ product หนึ่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ต้นกลางจบ
ที่จริงก็เริ่มมาจากทางด้าน Marketing เขาจะมีไอเดียของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาจะมา brief ให้เราฟัง แล้วทาง design team เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอา brief มาแต่ว่ามา break down ว่าเอ่อ brief เนี้ยโอเคหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจก็คือเหมือนกลับไปคุยกับทาง Marketing แล้วก็เสนอเฮ้ย brief อย่างเงี้ยมันต้องทำแบบนี้ไหมหรืออย่างนี้ดีกว่าไหมเพื่อที่จะต่อยอดได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บีบบีบจาก marketing นี่คือจะมีลักษณะประมาณไหนคะเอ้ยอยากได้ product character มันเป็นประมาณนี้ให้เราช่วยดีไซน์ออกมายังไงอย่างนี้ป่ะคะหรือว่ายังไง
อืม
Marketing มี opportunity เห็นอะไรบางอย่างว่า
อืม
เราควรจะ launch product ที่เป็นแบบนี้ไหมสมมุตินะคะ เป็น new product เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาก็บอกว่าต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมาย ประเภทนี้นี้นี้นะ คนเหล่านี้มีลักษณะหรือหรือนิสัยแบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
character อย่างนี้
ก็หลังจากนั้นเราก็เหมือนจะเข้า step เลย brainstorm อะไรแบบเนี้ยนะคะ คุยกันว่าใครรับผิดชอบส่วนไหน แล้วเราก็จะเหมือนแบบว่ามาดูว่าเราจะไปทางไหนบ้าง เพราะการทำงานดีไซน์อ่ะมันมีหลายช่องทางในการทำหลายสไตล์ใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้เข้าเข้าสู่กระบวนการดีไซน์แรกเริ่มก็จะเป็นเรื่องของการสเกจอะไรแบบ
อืม
ครับ
เนี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากสเกจไม่พอเพราะว่าบางคนอาจจะดูสเกจเราไม่ออก
อ่า
ถูกค่ะ
อ่า
<laughs> เราก็ต้องมี reference ใช่ไหมคะแบบ
อ่า
reference แปะไปให้ดูด้วยอาจจะเขียนให้ไปนิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปเสนอ Marketing ด้วยอาจจะเป็น round sketch ตั้งแต่ตอนแรก ทีนี้หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการดีไซน์ลงคอม มีคอมเมนต์ไปกับเราก็มีหน้าที่
ปรับแก้
ปรับแก้แล้วก็หลังจากนั้นก็เกือบจะ
ปรับแก้ไป
final นะคะ ก็จะมี consumer test ก็จะมีการทำ
อืม
mock up ขึ้นมา เหมือนทาง marketing อะค่ะ จะเอา mock up พวกเนี้ยทำ consumer test ว่ารู้สึกยังไง
test
คิดยังไง
อืม
อันไหนสวย
อืม
อาจจะไม่ได้มี final เนาะมาอันเดียวมันจะมีอาจจะ สอง หรือ สาม ขึ้นไปเพื่อกันแบบว่า
อืม
เอ๊ะ อันไหน
เปรียบ
trace ว่า
ดีกว่า
เทียบ
เขารู้สึก
เปรียบ
กัน
ยังไง
อืมใช
อืม
เห็นแล้วเป็นยัง่ไง
แล้วหลังจากในราวนั้นเราก็จะพวกเก็บพวกคอมเมนต์หรือความคิดเห็นจากใน focus group
อืม
เอามาปรับแก้ในดีไซน์ด้วย จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการ
อืม
printing เนาะ
Printing Production แล้วก็
อืม
ครับ
ส่งไปทางเอเจนซี่ให้เขาปรับแก้ไฟล์เพื่อที่จะเอ่อเป็นไฟล์ที่ปริ้นได้
อืม
แล้วเขาจะส่งส่งกลับมาให้เราอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเซ็นว่าโอเคหรือเปล่าใช่
อืม approve ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดู Production ที่โรงงาน
อืม
ใช่ค่ะ
เขาไป
ต้องไปดูด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ดูค่ะถ้า
ไม่ได้จำเป็นว่าต้องไปดูเองแต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้
ครับ
quality จริงๆและงานใหญ่จริงๆเนี่ยเราจะเสนอไปว่าเราขอดู
อืม
อืม
ขอไปดูเอง
ใช่
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวแบบผิดพลาดอะไร
จะจะจะดีกว่า
ใช่
มามัน
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่
จะแบบไม่ตรง
ระหว่างนั้นน่ะมันอาจจะมีแบบมีการถ่ายงานด้วยถูก
อ่า
อย่างฝั่งพี่ปูนก็จะเป็นพวก shooting เกี่ยวกับ
shooting พวก production พวก
อาหาร
food พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่านอกเหนือจากในแง่ของงานดีไซน์อะไรเงี้ยเราได้เข้าไปอยู่ในส่วนของ
ค่ะ
production ที่ว่าเอ่อถ่ายผลิตคอนเทนต์ที่เป็นสื่ออะไรเงี้ยออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยค่ะด้วย
ครับ
product ที่เราดูแล
ครับ
ใช่
ทีนี้อยากรู้ครับว่าอย่างตัวดีไซน์ของ Product อะไรเงี้ยถามพี่ๆว่าพี่ๆคิดว่ามันมี Impact ยังไงบ้างกับผู้บริโภคทำไมเราถึงต้อง work กับมันขนาดนี้ทำไมเราถึงต้องลงแรงกับมันหนักขนาดนี้อะไรเงี้ย
อย่างเอ้อะนะคะ
ครับ
คือเปรียบเทียบให้แบบง่ายๆเลยอะสมมุติว่าเราโสดเนาะ
อ่า
อืมอืม
อุ้ยเปรียบเทียบได้ดี
<laughs> เปรียบเทียบได้
เห็นภาพเห็นภาพ
อยากฟังละ
ดี
เห็นภาพเห็นภาพ
<laughs> ก็คือสมมติเราโสด
<laughs> ครับ
ค่ะ แล้วก็คือเรามองหาใครสักคนน่ะ
อ่า
อืม
เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะนิสัยยังไง
อืม
เป็น
หรือ
อืม
ยัง ไงเนาะ
deep down แล้วเขาเป็นยังไง แต่สิ่งที่เราเห็นค่ะอย่างแรกเลยคือ หน้าตาผมเผ้าการแต่งกายของเขา
อืม
ความประทับใจแรก
ถูก
ใช่ first impression
เออ ครับ
ก็คือเรามีหน้าที่ที่จะ create หรือการแต่งกายจับอะไรมา match ตรงไหนยังไงเพื่อ
อืม
อืม
represent ความเป็นตัวเราแต่ละ
อืม
อืม
คนมีลักษณะแล้วก็ character ที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ แล้วเราก็คือเหมือนแบบ
อืม
เอ๊ะ ถ้าฉันแบบสไตล์จัดจัดสีจี๊ดจ๊าด
อืม
อ่า
อ่ะฉันก็แต่งตัวแบบนั้นเหมือนกันค่ะกับ
อา
packaging อะค่ะเราจะ
อืม
ครับ
ดึงดูดผู้บริโภคยังไง
ยังไงใช่
เหมือนกับเราจะดึงดูดแบบว่าคนโสดที่เหลือยังไง
อ่า
อื
<laughs>
ม
พูดถึงเรื่องของแบบเอ่อ packaging design หรือว่าอะไรที่แบบสมมติว่าแบบอยู่วางอยู่ในร้านค้าเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยเราก็ในฐานะผู้บริโภคก็ต้องมีความแบบเอ้ยฉันรู้สึกสนใจอันนี้ทำไมฉันแบบเฮ้ยรู้สึกอยากลองอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ถู ก
เพราะว่าจริงๆสินค้าแบบว่าประเภทเดียวกันส่วนใหญ่เวลาอยู่ในร้านน่ะ
ถูกไหมคะ
เอาวาง
เขาจะวางใกล้ๆกัน
เต็มไปหมด
ใช
ถูกไหม
่
เออเราก็ต้อง present ว่าแบรนด์เราแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่
หยิบฉัน
ถูกค่ะ
า
สิหยิบฉัน
ถูกดิฉันสิ
เออหยิบฉันเออืม
สิอย่างเงี้
ตะโกนแล้วตะโกนแล้ว
ตะโกน <chuckles>
ตะโกนออกไปอย่างงี้ใช่ค่ะ
ครับแล้วอย่างเงี้ยครับคนที่ทำในส่วนเนี้ยคิดว่าเขาต้องมี hard skill ประมาณไหนบ้างเขาควรใช้ tools อะไรเป็นต้องวาดรูปเป็นไหมครับหรือแบบมาเป็นก้างปลาอะไรอย่างงี้ไหวไหม <chuckles>
ถามว่า hard skill ต้องมีอะไรแน่นอนว่าต้องมีอ่า
ครับ
Illustrator Photoshop นี่คือ the must ถึงแม้จะในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะมี Procreate หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่ใช้ได้ใช่
Support อ่า
แต่ว่าคนที่เราทำงานด้วยเนี่ยเขายังใช้สองโปรแกรมนี้อยู่เป็นหลัก
อืมวาดรูปได้ไหมคะ hard skill
วาดรูปได้สิคะจริงๆวาดรูปอะมันเป็นพื้นฐาน
ได้ได้เลยได้
ครับ
อ่าต้องเป็นพื้นฐานเลย
เลยนะคะแต่ว่ามันไม่มีคำว่าอันไหนสวยไม่สวยมันมีเรื่องของสไตล์แบบว่าคนนี้แบบวาด
อืม
อืม
แบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
อืม
ครับ
ถนัดแบบนี้คนคนนึงไม่ต้องเก่งไปทุกอย่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีสิ่งที่แบบถนัด
อืม
กั้งปลาอะไรเงี้ยพอได้ไหมคะ
ๆอาเป็น
ได้
กั้งปลา
เป็นตัวแทนของก้างปลา
ได้ได้เพราะได
ได
เป็นหัวกล้มๆเป็นตัวแล้วก็ขีดขีด
้เอ๊ะก็เคยวาดมาก่อน <laughs> ได
แต่พูดพูดจริงๆว่าตั้งแต่เข้าเป๊ปซี่มานี่คือ
้
skill การวาดรูปมันพัฒนาขึ้นเยอะมาก
อ่า
อืม
เพราะใช่เพราะว่าตอนที่เริ่มทำนี่คือเอาพูดจริงๆคือเป็นก้างปลา
มาก
stickman แบบเขี่ยๆมากเลย
ๆปกติเราจะสเก็ตแล้วดูเองเงี้ยแต่อันนี้สเก็ตแล้ว
ใช่
present ไง
อืมเดี๋ยว
present
ต้องมีนิดนึง
คนอื่นจะไม่เข้าใจว่าอันนี้คืออะไร
ใช
อืม่
โอเคแต่ว่ายังไงก็ฝึกกันได้อยู่แล้วแหละของแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ได้ได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะทีนี้มาถามถึงเรื่องของ soft skill บ้างค่ะสำหรับคนที่จะทำงานสายดีไซน์ต้องมี
อืม
soft skill อะไรบ้างแบบความครีเอทีฟไหมช่างสังเกตหรือต้องดู
อืม
reference เยอะอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
นอกนอกจากมี skill เนาะแบบอ่าเหมือนมีความสนใจแล้วก็ความชอบในเรื่องของดีไซน์หรือการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ช่างสังเกตเป็นสิ่งที่ต้องมี
ต้องมี
อืม
มากๆเลยค่ะไม่ว่าเราเดินไปไหนทำอะไรใครแต่งตัวแบบไหนไม่ใช่แค่
ต้องปี
packaging นะคะ
อืม
เราต้องสังเกตไปถึงผู้คนด้วย user experience อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
ค่ะ
อืม
โดยปกติคนจะถนัดขวานะหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
สิ่งพวกนี้มันจำเป็นต่อการดีไซน์มากๆ เพราะเวลาเราจะดีไซน์เราต้องคำนึงถึงผู้คนเหล่านั้น
ครับ
อืม
target group ของของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ว่า
passion กับมันจริงๆ
ไม่ใช่แค่หยุดอยู่ที่เดียวแต่ว่าอยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆด้วย
อืม
ใช่ใช่แล้วก็การการเสพงานดีไซน์เป็นอะไรที่ที่ต้องทำทุกวันเอ๊เองก็ทำเหมือนกันเหมือนสมมุติเราไม่มีโอกาส
อืม
อืม
ได้ไปแบบพวกเอ่อ exhibition อะไรต่างๆเนี้ยเนาะก็จะชอบเข้าไปดูว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันนะโลกใบนี้ไปถึงไหน
ครับ
อืม
แล้วนะเวทีนี้เขามีคนได้รางวัลมีรางวัลอะไรบ้างเขาทำอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้องอัปเดตเรื่อยๆเป็นไปได้ก็คือทุกวันแต่ถ้าไม่ได้ก็คือบ่อยๆแล้วกันเอาเอาเอาที่มีเวลาแต่อย่างเอ๊กับพี่ปูนจะได้ทำอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเพราะว่าเราจะต้องหาเขาเรียกอะไร
จริง บ่อย เรื่อยๆจริง
reference หรือว่าไอเดีย inspiration
ๆอืมไปช้อปปิ้งนี่ก็ได้ช้อปปิ้งดูว่า
อืม
Windows Display เขาเป็นยังไงการจัดอี่เวนต์ในห้างเป็นยังไงเขาใช้สีแบบ
ใช
combination อะไรอย่างเงี้ยมันมันดูได้หมด
อืม อืมตอนนี้แบบว่าไปถึงไหนแล้วเทรนด์เป็นยังไงต้อง
ใช่ใช่
ใช่
ติดตาม
ใช่
ทีนี้พี่ๆมองว่าความท้าทายในการทำงานสายเนี่ย brand designer คืออะไรครับ
ทุกๆปีมันจะมีโปรเจกต์ที่เราจะ launch ในในโอกาสต่างๆ โอกาสพิเศษต่างๆ ในทุกๆปี สมมุติว่าเราทำไปแล้วในปีที่แรก และปีที่สองเราก็ทำแต่จะต้องต่างไปแรกนะ
อ่า
ทำยังไงแบบให้เป็นที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราก็จะต้องมี character ของแบรนด์ product นั้นๆด้วยแต่
เขาด้วยใช่
ใช่
ต้องไม่เหมือนเดิมด้วยเพราะว่า
ถูกค่ะ
ต้องทำเรื่อยๆทุกปี
ทำไปแล้วเราก็ไม่ทำใช่
อืมท้าทายมากจริงๆ
ค่ะ
ครับท้าทายมาก
ค่ะแต่ว่าน่าสนุกค่ะน่าสนุกมาก
แล้วสนุกแต่อีก challenge หนึ่งก็คือนั่นแหละเขาบอกว่าเวลาเนาะ
เวลา
ใช่ใช่
<laughs> เวล
อ๋อ
ใช่
าก็มันมัน challenge เราโดยที่ว่าเฮ้ยถ้ามีเราไทม์ไลน์ยาวขึ้นเงี้ยเราก็จะเริ่มขี้เกียจค่อยๆคิดค่อยๆแต่ว่านี่คือค่อนข้างบีบแต่ว่ามันเป็นความบีบที่เราต้องเหมือนกระตือรือร้นที่จะใช่ manage ให้ได้ด้วย
อ่า อืมเราต้อง manage ให้ได้
ใช่ต้องนวดนวดแบบ
นวด
ใช่ค่ะ
ไฟลุกตลอดเวลา
ใช่เราเรากระตือรือร้นตลอด
ไฟตื่นล้นตลอดเวลา
แล้วอย่างคนที่ทำงานสายเนี่ยครับคิดว่าเหมือนเขามี career path ยังไงบ้างครับสมมุติเขาจะไปในสายนี้ต่อเขาจะเติบโตไปเป็นอะไรได้หรือว่าถ้าเกิดเขาอยากจะ shift ไปเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเขาไปยังไงได้บ้างครับ
หรือเอาที่นี่ก็ได้นะคะที่ PepsiCo มีแบบ
อืมอืม
อืม
career path เป็นยังไง
ครับ
คือเอาใกล้ใกล้เราที่สุดอย่างที่พี่ปูนพูดว่าเราอ่ะทำงานใกล้ชิดที่สุดก็คือ Marketing เนาะ
ค่ะ
อืม
จริง
ทีเนี้ยคือที่เนี้ยมีโอกาสมีเขาเรียกอะไรมีช่องทางให้เราสามารถไปทำงานใน
ค่ะ
part นั้นได้หรือแม้กระทั่งฟังก์ชันอื่นอาจจะจ้ำมาก็ได้แต่ว่าเขาก็จะต้อง
อืม
อืม
proof เราเองก็ต้อง proof อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราสามารถทำงาน cross function อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนจ้ำ
อืม
ถูกค่ะถูก
ก็คือจริงๆแล้วที่
เปลี่ยนไปได้
PepsiCo ก็คือมีเอ่อให้เติบโตได้หลายทางตามความสนใจของเราเลยว่าเรา
ใช
ถูกค่ะถูก
อยากจะ สนใจทำด้านดีไซน์แล้วก็
อืมใช่
อยากจะสนใจเปลี่ยนไปเป็น marketing ไหมหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแต่ว่าก็ต้องโชว์ให้เห็นแหละว่าเราสามารถ
อืม
อืม
ทำงานนั้นได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
มันมันดีอยู่สองอย่างก็คือเราอะพอตัดสินใจว่าจะไปฟังก์ชันอื่นแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบ mentor
อืม
มาคนแบบมาสอนนู่นนี่นั่นให้กับเราด้วยเป็นแบบเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่สอนรุ่นน้อง
อืม
อืม
อีกอันหนึงก็คือเอ่อ PepsiCo University ซึ่งเป็นเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับพนักงาน Pepsi โดยเฉพาะเป็นที่ที่เหมือนแบบ e-learning คล้ายๆอย่างนั้นก็คือมันมันจะมีโปรแกรมเยอะมากเราคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์สำหรับเราที่จะโตเราก็เข้าไปแล้วก็เรียนรู้ได้ใช่
อืม เรียนรู้ได้อืมก็สามารถเรียนรู้ของฟังก์ชันอื่นๆได้ด้วย
ถูกค่ะถูก
ดีมากเลยค่ะทีนี้อยากจะรู้ถึงเรื่องของ demand supply ของสายงานที่เป็นดีไซน์อย่าง brand designer หรือว่า packaging designer ค่ะเข้ามาสมัครงานหรืออะไรเงี้ยเยอะไหมค่ะ
อื ม อืม
เท่าที่รู้อะ
เยอะมากเยอะจริงๆเยอะมาก
ช่วงนี้คือคือคือจะเยอะมากๆ
คนสนใจงานดีไซน์เยอะ
ถ้าสมมติว่าเป็นน้องๆจบใหม่ มี skill หรือพื้นฐานเกี่ยวกับดีไซน์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราต้องเหมือน up level เราขึ้นมาเฮ้ยเราเป็น packaging designer ไหมเราก็ไปศึกษาเรื่อง packaging เพิ่มเราก็ไปศึกษาเรื่อง
อืม
structure ต่างๆเพิ่มพวก ยู เอ็กซ์ ยูไอ
อ่า
อะไรแบบนี้
อืม
จริงๆก็คือมีพื้นฐานด้านกราฟิกแล้วแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มความสนใจในด้านอื่นๆเข้ามาด้วยแบบใช้พื้นฐานด้านกราฟิกเหมือนกันแต่ว่าไปทางด้าน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็ต้องสนใจเรื่อง ไอ ที เรื่องแอปอะไรเงี้ยก็เหมือน
ใช่
อืมถูกต้อง
กัน
ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะถูกต้อง
เพิ่งสัมภาษณ์ไปนะคะ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ไปดูด้วย
ถูกต้องย้อนดูได้นะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราอยากทำงานในสาย
ขายของ
brand designer อะไรเงี้ยครับน้องๆมัธยมอะไรเงี้ยเขาควรเริ่มต้นยังไงดีครับเอาตั้งแต่เลือกคณะควรไปทางสายมัลติมีเดียเลยไหมหรือว่าออกแบบหรือสถาปัตย์อะไรยังไงดีครับ
อืม
เขาอยากเป็นดีไซเนอร์แขนงไหนด
ครับ
ีไซเนอร์มีหลายแขนงมากๆเลยอะค่ะ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็น architect สถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจำเป็นมากๆเลยนะคะว่าจะต้องเรียนวิทย์คณิต
โอเค
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าเราจะต้องใช้ฟิสิกส์ถ้าอยากเป็นแบบ แบบสถาปนิกอะให้ไปทางนั้นแต่ถ้าเป็นดีไซเนอร์อย่างที่เอกับพี่ปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือน brand designer หรือ graphic designer อะเราเราเรียนอะไรก็ได้แต่ก็คืออยากให้อยู่ในในพื้นฐานการออกแบบเหมือนมีพื้นฐานนะคะ
แต่จริงๆอะถ้าเป็นน้องมัธยมอย่างเงี้ยค่ะคือแนะนำว่าให้ไปทำเวิร์กช็อปเยอะๆเพราะว่า
อืม
อ่า
มันจะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยเราชอบแบบนี้หรือไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไปอีเวนต์พวกอีเวนต์ที่อ่า
อืม
illustrator event อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบไปดูว่าเราชอบหรือเปล่าหรือว่าเราชอบอย่างอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆก็คือเดี๋ยวนี้มีทั้งอีเวนต์ออนไลน์ออฟไลน์ให้เราแบบว่าลองค้นหาตัวเอง
ใช่
ใช
ด้วยเยอะมากไม่ไม่ไม่
่
อืม
จำเป็นจะต้องเหมือนแบบรุ่นรุ่นเราแล้วที่จะต้องแบบ
ใช
รอ่เรียนจบไปเข้ามหา
ใช่ไม่
ใช
ลัยเป็น
ไม่
่
step หนึ่งสองสามแต่ว่าตอนนี้คือค้นหาตัวเองให้เจอก่อนหรือว่าถ้าเกิดยังไม่ไม่เจอจริงๆอะถ้าชอบงานด้านดีไซน์ก็อาจจะต้องเนี่ยมาเหมือนที่พี่ๆบอกด้านแบบสถาปัตย์มัลติมีเดียหรือว่าออกแบบนิเทศศิลป์
ใช่ นิเทศศิลป์อ่าออกแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้
ใช่ แล้วยิ่งแบบ
อืม
ยค่ะคือ
เข้ามหาลัยอย่างเงี้ยปีหนึ่งปีสองจริงๆคือเรียนพื้นฐานเหมือนกันหมด
อ่า
อืมใช่ส่วนใหญ่
จะเป็นจะเป็น graphic design หรือ architect อะไรก็ตามใช่
compose ต่างๆองค์ประกอบศิลป์ต่างๆค่ะ
อืม
เราจะรู้ตัวหลังจบแล้วด้วยซ้ำ
อืม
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 ใช่
ใช่เพราะว่าตอนเรียนเราก็จะได้ลองหลายๆตัวก่อนเราจะมารู้อีกทีว่าเอ้ยตัวนี้ฉันชอบมากที่สุดถนัดมากที่สุด
ใช่ใช่ อืม
พูดถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้เรียนตรงสายแล้วว่า
ครับ
มาสายด้านออกแบบด้านกราฟิกด้านอะไรต่างๆเนี้ยค่ะคือมีคำแนะนำให้น้องๆอะค่ะมีวิธีการเตรียมตัวเองเพื่อที่จะมาทำงานยังไงบ้างอย่างเช่นแบบเฮ้ยเขาควรไปหาที่ฝึกงานนะหรือว่าควรที่จะไปเข้าเวิร์กช็อปแบบไหนหรือไปหารุ่นพี่เพื่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
เอาจริงๆคืออินการหา intern ทำ intern เป็นสิ่งที่สำคัญมากมากๆเลยเพราะว่ามันจะไม่ได้เราไม่ได้แค่เอ่อได้มีโอกาสทำงานเป็นแบบพงานจริงๆแต่ว่าเราเหมือนแบบเอาขาข้างหนึ่งเข้าไปแล้วอะ
อืม
เข้าไปในบริษัทแล้ว แล้วก็แต่ว่ายังเรายังมีการที่เราจะตัดสินใจภายหลังด้วยว่าเฮ้ยเราชอบที่บริษัทนี้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยอ่ะก็ทำให้บริษัทนั้นได้เห็นว่าเอ้ยเรามีศักยภาพนะหรือว่าเราพร้อมที่จะอยากจะมาทำ
ครับ
เอาขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ณจุดจุดนั้นได้ค่ะกระโดด
กระโดดเข้าไปเลย
อืม
ว่ายน้ำไปเลย
กระโดดจริงๆเข้าไปเลย
แต่ที่จริง
ใช่เข้าไปเลย
จริงๆอ่ะที่ดีคือสมมติเรากำลังจะจบอะไรอย่างเงี้ยเรามีอย่างน้อยเราก็ยังมี
ค่ะ
port แล้วหนึ่ง
อ่า
ครับใช่
ที่จริงมันมีอีเวนต์พวกแบบให้ art di แบบคนดังๆหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในสังคมนั้นที่แบบหลายๆคนรู้จักอะไรเงี้ยจะมาดูเพื่อที่จะหาตามหาเด็ก intern หรือว่าอะไรเงี้ยดังนั้นน่ะลองลอง search ดูว่ามันมีอีเวนต์ยังไงที่ไหนบ้างแล้วคือ เราไม่เสียหายอะไรอะเราก็อยากให้เขาเห็น port เราผลงานเราก็คือไปจากไปจอยเลย
ใช่
ดีกว่า
ถ้าเกิดว่าทำงานสายอื่นมาสักพักหนึ่งแล้วมองสายนี้แล้วหุยอยากย้ายสายอะไรเงี้ยเรามีคำแนะนำให้กับเอ่อคนเหล่านี้ไหมเอ่ย
ควรเริ่มตรงไหนดี
ถูกต้อง
ให้เริ่มที่จะเรียนรู้หรือหาลู่ทางที่จะเข้าไปยังไง แบบเราไม่จำเป็นต้องจบตรงอะค่ะอย่างที่เอบอก เพราะว่า ยกเว้น architect เนาะคือการเป็น <laughs> การเป็นดีไซเนอร์แบบที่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 เราเป็นกันอยู่เนี่ยค่ะเราเรียนสายอะไรก็ได้ถูกไหมคะ ทีเนี้ยเราก็แค่มีวุฒิ
อืม
ปริญญาตรีเท่านั้นอย่างน้อยอะนะคะ
อืม
แต่ว่าที่เหลือมันเป็น skill ที่เราอะเพิ่มเติมหาเรียนรู้เองได้เลยอะค่ะ
ได้เรียนรู้ได้
อาจจะเก่งกว่าเอ๊ก็ได้นะแบบเก่งกว่า <laughs> พี่ปูนก็ได้จริงๆจริง
จริงจริงๆเอ้ย
ฝึกฝนได้ถ้ามี
ๆเริ่ม
ถูก
ฝึกฝน
เลยค่ะ
passion
ถูกต้อง
กลับไปเริ่มเลยนะ
เริ่มเลยนะ
อ่าเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
เริ่มจากวาดก้างปลาอยู่เหมือนเดิม
ก็คือนี่คือนี่คือเทปสุดท้ายเหรอไม่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งคือความ
อย่าไปบอกเขาถ้าเก่งแล้วค่อยค่อยบอก
เอ่ออีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเป๊ปซี่เนี่ยค่อนข้างดีตรงที่ว่าถึงแม้อยู่จะไม่มี
อุ้ย
skill แบบอ่าอย่างว่ายกลางปลาอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
skill เข้ามาเขาที่เขาก็มีรุ่นพี่หรือว่าเจ้านายหรือว่าหลายๆใครหลายๆคนเนี่ยคือจะเหมือนดันเราให้ใช่
อืมฟูมฟัก
ใช่
ฟูมฟากช่วยแบบถูก
ปั้น นวดบีบ
ถูก ถูก
มาทุก verb
ไม่มีใครบูลลี่
ขยี้
อย่างนี้หยิกเอาใช่
เละสักพักเละ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ซ่อม
ใช่คือคือไม่มีใครว่าอะไรอะค่ะ คือไม่มีใครแบบบูลลี่เอไม่เก่งว่าไม่เก่งอะไรเงี้
อืม
ไว้กลางปลา
ยว่ากลางป่าไม่ใช่คือ
ไม่ม
ไม่มี
ี
คือเราไม่ว่ากัน เราช่วยส่งเสริมเหมือนเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วอะเราก็อยากให้ให้เขาเก่งขึ้นแล้วเขาได้อะไรกลับไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันเหมือนเขาเก่งขึ้นเรา
อืม
ทางทีมดีไซน์ก็ก็ได้ด้วย
ได้ได้ด้วย
ทีนี้อยากจะรู้เรื่องของการสมัครงานบ้างค่ะว่าถ้าเราอยากจะมาทำตำแหน่งที่เป็น brand designer เราจะมีวิธีการเตรียมตัว port แล้วก็เรซูเม่ยังไงบ้างคะแนะนำผู้ชมทางบ้านของเรานิดนึงค่ะ
สิ่งหนึ่งเลยที่ที่รู้สึกว่าอยากจะเหมือนเป็น trick ให้กับน้องๆ หรือคนอื่นๆ เพื่อนๆ ทั้งหลายอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือว่า การทำงานของเราอ่ะเหมือนมีระยะเวลานานมากจากที่เก่าใช่ไหมคะ แล้วเรามีผลงานเยอะมากมากมากเลย เราเลือกเอา
อืม
เราเลือกที่แบบ
ที่ดีที่สุดอืม
ที่ดีๆ สัก top ห้า ก็ได้อะค่ะ
Top five
top สิบ top ห้าก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาห้า
อืม
ห้าปีฉันทำมา ร้อยสอง อันก็คือใส่
ใส่เข้าไปเลยร้อย
ร้อยสองอัน
ใส่ร้อย
สอง
คือ
อืมใช่
สองไปเลย
ไม่ใช่ คือเขาดูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเขาเหนื่อย
เขาตาค้างแล้วเนี่ย
คนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะมีเวลาน้อย
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
ไม่ถึงชั่วโมงเขาจะรีบดู
อืม
แล้วถ้าสมมติเราโชว์ไปเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้ว่าอ่ะอันไหนที่ดีที่สุด
อืม
ใช่
เราก็เลือกไปให้เขาเลยอย่างอย่างพี่ก็ตอนเข้า PepsiCo ก็เตรียมไปประมาณสักห้าอันแต่ห้าอันที่เรามี mock up
ครับ
มาด้วยคือเป็น Product จริงมาด้วยแล้วก็อธิบายละเอียด
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่จับได้ก็คือทำที่เป็น product อะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะมาสมัครงานในตำแหน่งที่เป็น
ใช่
brand design product
อืม
ใช่
ก็พยายามทำผลงานหรือว่าโปรไฟล์เนี่ยให้ตรงกับตำแหน่งงานที่เราจะไปสมัครมากกว่า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้าสมมุติจะทำมาสมัครเป๊ปซี่โดยตรงเนี้ย
ค่ะ
อย่างแรกที่ต้องมีคือต้องพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
ใช่
อย่างเวลาที่เราอ่านเรซูเม่เนี่ยถามในฐานะที่เป็นคนอ่านเรซูเม่นะครับ เรารู้สึกว่าถ้าเราเห็นเรซูเม่อันไหนมี keyword บางอย่าง หรือว่าถ้าน้องๆใส่อะไรมารู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้น่าเรียกเข้ามาอะไรเงี้ยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าเราควรใส่อะไรประมาณไหนบ้าง
ถ้าเป็นที่อื่นไม่แน่ใจแต่ที่นี่เขาจะมองคำว่าดีไซน์สามหกศูนย์คือไม่ใช่แค่
อืม
packaging หรือว่ากราฟิกอย่างเดียวแต่ว่าสามหกศูนย์หมายถึงการที่จะเริ่มจากหนึ่งแล้วคุณคิดไปเป็นเหมือนเหมือนแบบเป็น
ครับ
loop หมายถึงมีอีเวนต์ใช่เป็นอีเวนต์ด้วย
เป็น logic
merchandise ด้วยอะไรเงี้ยงานเนี้ยเราทำแค่ packaging ก็จริงแต่ว่าเราเพิ่มเติมในการที่เอา merchandise มาใส่คือจะเห็นว่าเออเนี่ยฉันชอบคิดดีไซน์เป็นกราฟิกนะแต่ว่าชอบคิดที่จะต่อยอดหรือว่าเนี่ยสามหกศูนย์ดีไซน์ สามร้อยหกสิบดีไซน์
เวลาที่น้องๆอะครับอยากจะส่ง portfolio เข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อแนะนำ trick ให้นิดนึงได้ไหมว่าควรจะส่งเข้ามายังไง เช่น ควรจะ export ออกมาเป็น พี ดี เอฟ หรือเปล่า หรือว่าไปฝากไฟล์ไปคัดลอกลิงก์ส่งมาให้หรือยังไงดีครับ
ส่งไปรษณีย์ได้ไหมคะ
เออไม่ถึงนะ
<laughs> โอเค
<laughs> ตำแหน่งปิดแล้ว
เอา <laughs> เอาแบบง่ายๆตามยุคสมัยเนาะ
ครับ
ก็มันมันมีหลายแพลตฟอร์มมากๆอะค่ะให้ทำ portfolio นะปัจจุบันนะคะจะเป็นออนไลน์ก็ได้จะส่งลิงก์เข้ามาก็ได้
ครับครับ
พี ดี เอฟ ก็ก็ก็ได้ค่ะ พี ดี เอฟ ไม่เคยเชยเลยค่ะ <laughs> ก็คือก็คือใช้ได้ตลอด
อืม
เอ๊ก็เป็น พี ดี เอฟ ครับใช่ไม่ไม่ได้ใช้แบบว่าแพลตฟอร์มออนไลน์แต่ว่าไม่ใช่บอกว่าใช้ไม่ได้นะใช้ได้ค่ะ
อืม อืม
ก็ก็ส่งมาเป็นลิงก์รูปรูปแบบไหนก็ได้ค่ะแต่ถ้าวันนั้นแบบอยากจะมีอะไรมาเสนอพิเศษอย่างพี่ปูนพี่ปูนหยิบ packaging ของ
ทั้ง
ฮะ
จริง
อืมของ
อืม
มาด้วยอะไรเงี้ยแต่อย่างเอ๊อย่างนี้ไม่มีเนาะเอ๊ก็จะเป็นเหมือนพริ้นออกมาให้ดูอีกทีนึงเผื่อเอ๊จะเตรียมตัวว่าเผื่ออินเทอร์เน็ตมีปัญหาดูไม่
จริง
อ่า
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะพูดคุยอะไรตรงไหนซึ่งเอ๊ก็ได้ใช้จริงๆ
ใช่ ถูก อย่างของน้องเอ้เนี่ยคือปริ้นออกมาให้ดูใช่ไหมแต่พี่เนี่ยคือทำออกเป็นหนังสือเลยหนังสือแจกเลยให้กับทั้งสองคนที่ดูอยู่
อืม
แล้วก็เอาของ product จริงมาให้ดูแล้วก็อธิบาย
อืม
เพราะว่าการทำอย่างเงี้ยอย่างพี่จบอเมริกาอย่างเงี้ยมันมีคู่แข่งเยอะมาก ถ้าเราไม่ทำ extra ขึ้นไปเนี่ยมันจะมันจะเหมือนถูกมองข้าม
อืม
ดังนั้นน่ะถ้าสมมติเราทำเหมือนแบบเฮ้ยเราทำหนังสือออกมาแบบเตรียมพร้อมสวยงามยื่นให้เลยอย่างเงี้ยเขาก็จะมี impact ว่าเออคนนี้แบบนะพยายามมากหรือว่ามีแบบ passion จริงๆในการทำงาน
อืม
ก็เป็นแชร์ประสบการณ์แต่ว่าถ้าเกิดแบบน้องๆคนไหนที่อยากจะแบบเอ้ยทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้หรืออะไรก็เป็นวิธีของ
ค่อน
อ่าเป็นเวอร์ชัน
น้องๆ
ถูกถูก
ของตัวเองก็ได้อะไร
อ่า
อืม
อย่างงี้
ถูกต้องเลยค่ะใช่
อืม
แต่อย่างแรก
เลยใช่เลย
ครับ
ก็คือนะคะส่ง พี ดี เอฟ เหมือนกัน
เอก็ พี ดี เอฟ ง่ายๆเลยครับ
แล้วเมื่อกี้ครับพี่เอมีพูดถึงเอ่อเรื่องของการสัมภาษณ์พอดีเลย
<laughs> อ๋อ
อยากคุยเรื่องสัมภาษณ์ต่อนิดนึงครับว่าเราอะครับปกติที่เราคุยกับผู้สมัครอะไรเงี้ยเราวัดอะไรจากตัวผู้สมัครครับเช่นวัดทัศนคติหรือเปล่าหรือว่าวัดในแง่ของเอ่อ
ได้เลย
logic หรือว่าความรู้ด้าน business อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เคยได้ยินมาแว่วๆอะนะคะว่าเพราะอะไรถึงอยู่ตรงนี้ก็เหมือนประมาณว่าคุณสมบัติที่ดีของเอนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเหมือนแบบเป็นคนที่ชอบเตรียมตัวมีความพยายามมากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอะตรงนั้นแหละค่ะเอคิดว่าเขาอาจจะมองเห็นตรงนั้น
อืมอืม ก็จะมีความรู้สึกว่าเขามองหาคนที่ passion แล้วถ้าสมมติ passion ก็จริงแต่ว่าคือมันจะมีบางคำถามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบ challenge เราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกแย่บางทีอะไรที่มันเรา
อืม
passion มากจริงๆแล้วเขาเห็นว่าเรา passion แหละ
อืม
อืม
เขาจะเหมือนแบบ you passion เหรอแต่ I ไม่ชอบอ่ะ
อืม
มันก็จะรู้สึกแบบ
เออจึ๊กเฮ้ยไปไงต่อ
ใช่ใช่แต่ว่าคือต้องพยายามว่าเอ้ย you ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ I ชอบเพราะอะไรอ่า
อืม เพราะอะไร
อ่าไปต่อค่ะอย่าฟอ
ไปต่อ
อืมแต่ว่าไม่ได้เป็นการแถแต่ว่าแบบมีเหตุผลว่าเอ้ยใน
<laughs> ถูกถูก
ในสิ่งที่เราชอบอะเราชอบเพราะอะไรหนึ่งสองสามอธิบายให้เขาฟังเคลียร์กับเขามีคำถามอะไรบ้างที่เราเคยเจอที่แบบเอ้ยน้องๆน่าจะแบบไปเตรียมตัวมาได้นะอาจจะทั้งที่จากที่นี่หรือว่าแบบเพื่อนๆหรือใครในวงการที่เราได้ยินมาก็ได้ค่ะ
อืมใช่
ฮะ
คำถามแรกที่เจอทำไมมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงเลือกบริษัทนี้อืม
อ่า
โอเคเตรียมตัวได้แล้วหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็อยากเป็นอะไรที่นี่
อ่า
อ่า
ก็ถ้าเกิดอยากอยู่บริษัทอะไรก็พยายามเตรียมตัวแหละว่าเอ้ยเหตุผลคิดกับตัวเองว่าเอ้ยทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่
อืม ใช่แล้วก็
หรือว่าอะไร
คำที่สามคือเขาไม่ได้ถามเรานะคือเขาถามประมาณว่ามีคำถามอะไรกับเกี่ยวกับเขาหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวเกี่ยวกับที่บริษัทนี้ไหม
อืม
อันนี้จะเริ่มแบบเราไม่มีทำไงดีเลยว่าก็ต้องคือต้องเตรียมมาว่ามีคำถามอะไรบ้างที่เราอยากรู้
อืม
ครับเมื่อกี้ครับเราได้เดินดูรอบๆออฟฟิศแล้วก็จากที่ฟังมาถึงตรงเนี้ยเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะสนใจบริษัท PepsiCo เหมือนกันถ้าอยากเลยอยากรู้ว่าที่เนี่ยมี culture การทำงานเป็นประมาณไหนครับ เผื่อใครแบบอยากจะเข้ามาสมัครบ้างอะไรอย่างนี้
Culture การทำงานอย่างดีมากๆเลยเป๊ปซี่มี
ครับ
มีน้ำและขนมฟรีค่ะ
อ่าเติมพลัง
แอบไปกินมาแล้วค่ะเมื่อกี้
นะครับ อืม
ได้ทั้งวันครับ อีกอย่างหนึ่งที่เอแบบชอบมากๆ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอก็คือการ relocation
อืม
ค่ะ บริษัทอะมีการเปิดตรงนี้ให้เราได้ relocate ไป replace ต่างประเทศได้
อืม
ในประเทศที่ที่เราสนใจ
ถูกต้อง
นะคะ
ความดีของ PepsiCo ก็คือเหมือนแบบเราขอที่จะ relocate อย่างเช่นไปประเทศอื่น
ครับ
ก็ได้ relocate เลย
อืม
ก็ได้หรือทำเป็นเหมือน exchange อยากไปอินจีน
อืม
แล้วก็เสนอไปว่าเออเราอยากลองไปทำงานที่เมืองจีนสักเดือนสองเดือนถ้ามีคนที่อยากมาทำที่กรุงเทพเขาก็เหมือนแบบสลับกันได้
สลับกัน
แลกกันมา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วจริงๆก็คือเท่าที่ฟังมาเมื่อกี้ก็น่าจะพอจะเห็นแหละว่า culture ที่นี่เป็นยังไงเนาะแบบ
อืม
ให้แบบเราได้ทำนู่นทำนี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายก็
ใช่แล้วเรื่อง
อืม
ดีมาก
workflow อีกการทำงานอีกเนาะเห็นภาพมากๆครับ
ถูกถูก
ๆ วันนี้นะคะก็เรียกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับงานด้าน brand designer จัดเต็มมากๆ รวมถึงแบบได้ inspiration มากๆเลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ
อืม
ค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะขอบ
ะ
มากๆคร
คุณค
ะ
ับอยากให้พี่ๆนะครับฝากช่องทางของ
่ะ
PepsiCo นิดนึงว่าสามารถติดตามหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครงานอะไรอย่างงี้สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ไหนครับ
อืม
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะ คนไหนที่สนใจที่จะมา internship กับพวกเรานะคะ สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ
เย้รออยู่รออยู่
ก็มีช่องทางหนึ่งจะเป็นเว็บไซต์ก็เว็บไซต์ Official ของเรา
ค่ะ
ก็คือ PepsiCo Jobs หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็น Line Official ของเราได้เหมือนกันเลย
ชื่อชื่อเดียวกันสำหรับ JobThai เองนะคะ ก็ฝากช่องทางติดตามสาระคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับคนทำงานไว้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ขึ้นมาให้
ชริงนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราไปสัมภาษณ์อาชีพไหนอีกเนี่ยสามารถลงมาคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะครับ
เยอะมาก
อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว JobThai แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าในรายการ Career Unlock
Career Unlock เย้ไปกันเถอะ
เย้